สวัสดีครับ FD แล้วนะครับ น้ำรั่ว รั่วตรงเสา A นะครับ น่าจะเป็นกันหลายคัน เป็นทุกคันละมั้ง <laughs> เนี่ยที่มันจะย้อยๆ ตรงจากทางนี้ มันเข้าตรงไหน อันนี้รื้อแล้วนะครับรื้อ ยาง เรียกยางอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย ก็รื้อมา จุดที่รั่วมันนิดเดียวนะครับ ต้องสังเกตเดี๋ยวตรงนี้ตรงมุมนี้แหละ เห็นไหมฮะ เห็นรอยแยกไหมครับ นี่แหละครับ เป็นทุกคัน ส่วนใหญ่ก็เป็นต้องมาเช็คตรงนี้ก่อนครับ วิธีแก้ก็ เอา ซิลิโคนอะไรมาอุดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ที่จริงมันก็เหมือนกาว ติดไว้แหละ แต่มันแยกแล้ว มันแห้ง มันนานแล้วก็ แตกออก มันเหมือนตะเข็บตัวถังต่อกันนะครับตรงนี้ พอรอยนี่มัน นานๆเข้ามันแตก มันแห้งมันก็ น้ำก็จะเข้าไป มันก็จะไปเปียกตรงฝ้าหลังคาในรถนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ ก็ดูว่ามันรั่วฝั่งไหนก็มาดูตรงนี้ก่อนเลย อาจจะฝั่งคนนั่งหรือฝั่งคนขับก็ได้ โอเคครับ